สรุปว่าอักษรนำมีลักษณะที่สามารถสังเกตได้ 3 ประการดังต่อไปนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพล อยู่ในช่วงของการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 มาถึงข้อที่ 47 ข้อ 47 ถามว่าข้อความต่อไปนี้มีคำที่ใช้อักษรนำกี่แห่ง หน้าที่ของเราก็คือลำดับแรกจะต้องทราบว่าอักษรนำคืออะไร และลำดับต่อมาจะต้องไปอ่านว่าข้อความที่โจทย์กำหนดมาให้นั้น มีอักษรนำอยู่ทั้งหมดกี่แห่ง สรุปว่าอักษรนำมีลักษณะที่สามารถสังเกตได้ 3 ประการดังต่อไปนี้ กรณีที่ 1 เป็นหอนำ กรณีที่ 2 เป็นอนำยอ และก็กรณีที่ 3 ก็คือคำที่เวลาเราอ่านออกเสียง เราอ่านออกเสียงแบบอักษรนำ เพราะฉะนั้นแล้วจากข้อความที่กำหนดให้ เดี๋ยวเราไปพิจารณาดูว่า อุ๊ย จะมีอักษรนำอยู่กี่แห่งนะ รูปร่างทารกในช่วงแรกคลอด จะมีศีรษะโตกว่าลำตัว ใบหน้า หน้า หอนำนอ คอสั้น แขนขาสั้น น้ำหนักตัวโดยเฉลี่ย น้ำหนัก คำว่าหนักก็หอนำนอ เฉลี่ย เวลาที่เราอ่านว่าเฉลี่ย เราไม่ได้อ่านว่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นก็จะถือว่าเป็นอักษรนำด้วย ประมาณ 3.3 กิโลกรัม และทารกหญิงประมาณ 3.2 กิโลกรัม ทารกหญิงก็หอนำยอ เพราะฉะนั้นก็เป็นอักษรนำ ศีรษะค่อนข้างนุ่มเนื่องจากกระโหลก คำว่าโหลกก็หอนำลอ ยังไม่ประสานกันสนิท สนิทเวลาเราอ่านออกเสียง เราอ่านออกเสียงแบบอักษรนำ เพราะฉะนั้นก็นับว่าเป็นอักษรนำด้วย โดยเฉพาะกระหม่อม และก็คำว่ากระหม่อมก็หอนำหมอ ดังนั้นเมื่อได้แล้วเราก็ไปพิจารณานับว่ามีอักษรนำอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ได้ทั้งหมด 7 ตำแหน่งจึงสามารถตอบช้อยข้อ 4 ได้เลย นี่คือการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ข้อที่ 47 เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาดูข้อที่เหลือกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ